ดราม่างงๆ ชาวเน็ตเปิดศึกกลางไอจีโตโน่ภาคิน หลังอดีตคนรักแตงโมนิดาเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือ จมแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่พบร่าง เป็นเหตุช็อกที่สร้างความเป็นห่วงให้ทุกคนเป็นอย่างมาก สำหรับกรณีนักแสดงสาวคนเก่งแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกเรือจมน้ำใต้สะพานพระรามเจ็ด ตอนนี้ทีมค้นหาทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อค้นหาแม้จะใช้เวลายาวนานข้ามคืน นอกจากข่าวคราวที่ถูกแจ้งออกไปในช่องทางต่างๆ และกำลังใจที่ถูกส่งไปยังแตงโมอย่างล้นหลาม กลับมีดราม่าบางๆ ส่วนที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมคนรักเก่าของสาวแตงโม อย่างหนุ่มโตโน่ภาคิน กลายเป็นดราม่าสาดน้ำลายเดือด โดยล่าสุดความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของโตโน่มีการโต้เถียงกันระหว่างชาวโซเชียล เพราะมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของโตโน่ ทำนองว่าทำไมไม่ออกมาโพสต์ แสดงความห่วงใย หรือออกไปช่วยเหลือ ทำให้ชาวโซเชียลอีกหลายคนพากันเข้ามาโต้กลับเดือด เช่น ใครๆก็ห่วงคุณโมนะคะ ขอให้เจอไวๆ แต่การที่มาเม้นใน ไอ จี โตโน่ แบบทำไมไม่โพสต์ถึงเลย หรือทำไมไม่ไปช่วย คือสติค่ะ สติมารยาทนิดนึง เขาเลิกกันไปนานแล้ว หรือถ้ายังมีความห่วงใยแบบเพื่อนหรืออะไรยังไง อันนี้คือเรื่องส่วนตัว